ไข่สองฟองนะคะ เอาให้มันอร่อยไปเลย มันก็จะฟูเด้งอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากนะคะ ค่ะ เมนูมาฝากก็คือเมนูที่ง่ายๆนะคะ วันนี้ทอดมันหมูเด้งนะคะ อ่า มาดูนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหมูเด้ง หมูสับ แล้วก็ถั่วฝักยาว หั่นฝอยนะคะ แล้วก็พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูด ไข่ เกลือ พริกไทย น้ำปลา น้ำตาล น้ำมัน มีแค่นี้นะ ทอดมันหมูเด้งนะคะ คุณตั๊ก เดี๋ยวคุณตั๊กขอหั่นถั่วเพิ่มนิดนึงก่อนนะ อืม อ่ะ คุณตั๊กขอใส่ถุงมือหน่อย คุณตั๊กแพ้ไอ้นี่ค่ะ ซอสพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณตั๊กผสมก่อนนะคะ อ่าหมู ไอ้ หมูสับ สี่ขีดนะคะ หมูสับนะคะ แล้วก็หมูเด้งครึ่งโลผสมกันลงไปนะคะ หมูเด้งนะคะ ครึ่งโล นะ เราด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่พริกแกง พริกแกง เผ็ดนะคะ
พริกแกงแดงนะ
พริกแกงแดงนะคะ
อืม เรียกแบบบ้านๆพริกแกงแดง
ก็มันเผ็ด อืม
เพื่อนๆงงก็พริกเดียวกับที่ทำทอดมันนั่นแหละ
ใช่ หมูมันเด้งมันจะอร่อย ต้องนวดเข้าด้วยกัน ใส่ให้หมดดีกว่า มันน่าจะ
อืมก็
โอเค
ชอบน้อยชอบมากก็ตามที่ชอบอืม
ตามอ่า ตามที่ชอบนะคะ ก็จะออกรส เผ็ดนิดนึงอย่างเงี้ย
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย
อืมชอบเผ็ดก็ใส่เยอะชอบไม่เผ็ดก็ใส่น้อยค่ะ อ่าคุณตั๊กก็จะ ใส่ไข่นะคะ ไข่สองฟอง ไข่สองฟองนะคะ เอาให้มันอร่อยไปเลย หอมเลย ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาหน่อย น้ำปลาสองช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะเพื่อที่ใส่ให้หมูมันนุ่ม หนึ่งช้อนค่ะ หมูมันเด้ง แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนนะคะจึ๊บ อืมต้องใส่พริกไทยหน่อย อืม
เพิ่มความหอม
อืม ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดคือตักหั่นเองฝอยงามเลย แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ
ขาดไม่ได้
อืมทอดมันอ่า
จะไม่เป็นทอดมันสองอย่าง
สองอย่างรวมกัน
จะได้กลิ่นกลิ่นหอมของความเป็นทอดมัน
อืม
ไม่ยากนะ
อืม ง่ายเชียว
บางคนอาจจะไม่ชอบทานทอดมันปลาไม่ชอบความคาวก็ทอดมันอย่างนี้อืม
มันหมูนี่อย่างนี้แหละทอดมันหมูเด้งนี่แหละมีหมูเด้งกับหมูสับผสมกันแค่นั้นนะคะ ตักขอใส่เกลือ ตักขอใส่เกลือนิดนึง อืมพอ ให้มันรสชาติเข้มข้นมากขึ้นเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ คุณตั๊กก็จะหมักไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะแล้วเอาไปทอดนะคะ มันก็จะเด้งอร่อยนะคะ คุณตั๊กก็จะมา หยอดทีละนิดทีละหน่อยทอดนะคะ
ตักปั้นข้างนอกเลยนะ
อืมปั้นข้างนอกไว้แล้วค่อยตักใส่กระทะ
รอกระทะร้อน
รอกระทะร้อน อ่ะกระทะก็ร้อนเลยนะคุณตั๊กจะใส่น้ำมันนะคะ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุกอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆนึกว่าสุกแล้ว
ยังไม่สุกนะคะคุณตั๊กทำเป็น อันนี้ค่ะก้อนๆแบบทอดมันนะคะ ทำง่ายๆค่ะ คุณตั๊กก็จะทอดแล้วนะคะ อืม อ่า
หอม
หอมมากเลยนะคะ ทอดมันหมูเด้ง
อืมมันมันจะฟูนะมันจะใหญ่ เดี๋ยวหลังซื้อไอ้ที่คีบแบบด้ามยาวมานะ
อืมร่างยาวๆมา
คือตักกลัวน้ำมันกระเด็นกลัวจะไม่งาม
ไม่กระเด็นหรอก
อืมก็สุกง่ายเนาะ
สุกง่ายนะคะทอดมันสุกง่าย มันก็จะฟูเด้งอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
ก็ไม่ยุบเนาะ
ไม่ยุบ
นี่ทอดไม่หมดเก็บไว้ทอดวันหลังได้ไหมเนี่ย
ได้
อืมไม่ต้อง
เก็บใส่ถุงไว้
เออใช่
แต่วันหลังก็มาทอดใหม่
เอออันนี้ก็นำเสนอที่เราทำแล้วเราทานได้หลายๆวันนะฮะ
สามารถเก็บได้ อืม
อยู่กรุงเทพก็อย่างเงี้ย
สามารถเก็บได้
ล็อกดาวน์เราก็ต้อง คิดเผื่อไว้
ไหนทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว ไม่ยากเลย น้ำจิ้มก็ง่ายนิดเดียวค่ะ มันเด้งอยู่ตลอดเวลานะ
มันไม่มันไม่ยุบนะมันไม่ยุบเหมือน
ไม่ยุบ อ่า
ทอดมันปลา
อืม
สุกง่าย
ง่าย
อ่าขึ้นโต๊ะแล้วครับพี่โดสวัสดีครับก่อน
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนพี่โดกินอะไรอ่ะ
จะไปกินข้าวอะไร
ครับครับเลย
ข้าว
ข้าวผัดอะไร
อันเดียวข้าวผัดกะเพรา
ข้าวมันความหมูกรอบต้มยำปลาน้ำ
อืม
ร้านอะไร
ตัดอันปะนิ่ง
อืมรู้เลยเหรอเห็นแล้วรู้เลยใช่ไหมว่าเป็นของใคร
อืมโอเค
นี่ฮะทอดมันอะไรครูตั๊กรายงานสิ
ทอดมันหมูเด้งค่ะมาทานด้วยกันนะคะ เอฟ
ครับนะตั้งกล้องทานด้วยกันครับมีน้ำจิ้มเพื่อนๆเห็นน้ำจิ้มยัง
ซี
ก็ธรรมดาใช่ไหมน้ำจิ้มแต่ว่าครูตั๊ก ทำน้ำจิ้มเองหรือเปล่า
ทำเอง
หมายถึงว่าทำน้ำน้ำของมันอะทำไงเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อมันมีในคลิปอยู่เคยทำอ่ะ
อ๋อเคยทำแล้วอ่ะแต่ก็พูดว่าก็มีน้ำส้ม
อืม อ่าน้ำส้มน้ำตาล
น้ำตาลน้ำส้มสายชูน้ำตาลน้ำเปล่า
อ่า น้ำเปล่าแล้วก็เกลือ
ละลาย เกลือ
แล้วก็
อ่า
ต้นไผ่ผักชีแล้วก็แตงกวาหอมแดง
ครับ อืม มันไม่ยุบเลยเนาะนี่เป็นก้อนยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับ ทานกัน อย่างนี้ถ้าใครชอบถั่วลิสงตำใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้
เห็นบางเห็นบางคนเขามี
แล้วแต่
หรือบางทีไปซื้อตามร้านอ่ะ เขาใช้น้ำจิ้มไก่เลยเนาะจิ้มไก่ใส่เฉย อืม แต่ก็อร่อย คือทำอย่างนี้ได้รสชาติของเราอ่ะน้ำจิ้มไก่ผมว่าหวานไป อืม อร่อย พี่โด้ชิมไหมทอดมันหมู
นี่
ลองชิมดูสิ
แบบนี้
พี่ว่า
เอาช้อนเล็กๆมาตัก ที่เราไม่เลือกใช้น้ำจิ้มไก่เพราะว่า ครูตั๊กเขารู้ผมไม่ชอบมันหวานเกิน
อร่อยไหมพี่โด
แล้วกินมากๆกินเพลินๆแล้วหวาน ได้น้ำตาลเยอะ กินอย่างนี้ฮะ เราปรุงให้ หวานอ่อนๆหวานน้อยๆน้ำจิ้ม
เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
อืม เอาชิ้นใหญ่ๆให้เพื่อนๆโดนน้ำน้ำ ต้มยำเข้าตาเหรอ กินช้าๆ อืม
เดี๋ยวให้กินด้วย
นี่ฮะเพื่อนๆดู มัน ไม่ยุบเลยอ่ะของเพราะว่าเราใช้หมูเด้งใช่ไหมคุณ
ใช่
นี่ถ้าถ้าคุณยิ่งนวดนานมันยิ่งไอ้นั่นกว่านี้เนาะ
มันเด้งกว่านี้
ใช่ถ้าเรายิ่งนวดนานนวดนวดนวดไปเรื่อยๆ แต่นี่หิวซะก่อนฮะ หิวซะก่อน อร่อย อืม เป็นเมนูที่ พอผสมแล้วเนี่ย เรายังไม่ทอด ก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เนาะ สำหรับช่วง เราอยู่ในกรุงเทพเราไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไงนะฮะ ก็ถ้าจะตุนอาหารอย่างเงี้ย เก็บไว้เข้าช่องธรรมดาเนาะ
หมูเด้งซื้อมาแต่
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเลยนะ
อืม ต่อหมายถึงพอเนี่ยเรายังไม่ทันทอดเราเก็บใส่กล่องก็ได้ แล้วเราก็เอาออกมาทอด
อืมหมูเด้งหมูเด้งหมูสับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะ
ได้เรื่อยๆอืม
แล้วก็นึกอยากจะทานแล้วก็มาทำ
ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่ง เมนูที่ แนะนำเพื่อนๆในช่วงที่เราอาจจะ ไม่ได้ไปตลาดบ่อยนะหรือเราไม่รู้สถานการณ์ อาจจะถูก ว่า ให้ออกจากบ้านเป็นเวลาอะไรเงี้ยนะฮะสำหรับผมนะผมอยู่ในกรุงเทพ เพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะดีกว่าหน่อยเนาะ เราก็เริ่ม เข้มข้น ทางรัฐบาลบอกว่าเก็บตัวอย่างเข้มข้น เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ก็ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนนะครับพยายาม
คุณตั๊กทานเผื่อนะคะ เอฟ ซี มันอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่า
เก็บตัว อืม
รสชาติกลมกล่อมพอดีพอดี
อืม
ใช่ไหมพี่โยอร่อยไหม
พี่โรจะชิมยัง
กินแล้ว
ไม่รายงานเลย
พี่โย พี่โยรายงานพี่โยจ้วงเอาจ้วงเอาเห็นไหม
ก็เก็บตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ ฉีดวัคซีนอะไรกันยังไงก็ คิดว่าคงทยอยกันฉีดก็ระมัดระวังตัวนะครับ พวกเราก็ระมัดระวังเต็มที่อืม
ค่ะ เต็มที่เลยคุณตั๊กก็ไม่ได้ไปไหนสอนออนไลน์ก็สอนที่บ้านนะคะ
อืม
บางทีก็เข้าโรงเรียนบ้างนานๆทีก็เข้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ไปอัดคงอัดคลิปอะไรเงี้ยค่ะไป
อืม
ก็ต้อง save ตัวเองใส่ผ้าไอ้
อ่า
หน้ากากทั้งวันนะคะ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้
อืม
ทอดมันหมูเด้งของคุณตั๊กด้วยนะคะ เอฟ ซี คุณตั๊กจะทานเผื่อนะ เอฟ ซีลองมาทำทานนะคะง่ายๆค่ะสไตล์เมนูคุณตั๊กนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณตั๊กเพื่อเป็นกำลังใจทำเมนูต่อๆไปนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่โรครับ
ส วัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
แอบเลแอบเล
เดี๋ยวแม่เหลือไว้ให้ไม่เป็นไรไม่ได้ไปกินหมด
แอบเลว่าจะ อืม
เหลือไว้อยู่
นี่คุณตั๊กคงจะหิวนะรีบ
นี่
เป็นเป็นชิ้นเลยแต่ผมชอบ เมียทำอะไรชอบหมด อืม